สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวการจัดฟันกันนะคะทุกคนนี่จัดได้สองปีแล้วค่ะ เพิ่งจะได้ใส่เชนนะคะ แล้วก็ได้ดึงฟันเนาะ ก็คือ ครั้งแรกเลยเนาะ อ่า ได้ใส่โอดิ้งนั่นแหละ อืม ถอนฟันไปสามซี่ ก็คือซี่อ่า ตรงนี้หนึ่งซี่ แต่ว่าตอนนี้ชิดแล้ว แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นสามซี่ ตอนแรกเนาะคุณหมอบอกว่าจะถอนสี่ซี่ ข้างล่างสอง ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็ข้างบนสอง ตรงนี้ ตรงนี้ แต่ว่าคุณหมอเปลี่ยนใหม่ก็เลยว่าให้ถอนข้างล่างแค่ซี่เดียว ข้างบนสองซี่ ให้เป็นสามซี่ ตอนนี้ก็ถอนครบไปหมดแล้วนะคะ ตอนถอนครบตั้งแต่สามค่ะ แล้วก็ถอนฟันไปครบ อ่า ล่าสุดถอนไปตั้งแต่เดือนสามเดือนก่อน และทีนี้ไม่ได้ไปหาหมอจ้า ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปหาหมอมาสามเดือนจ้า พอไปล่าสุดเมื่อวันที่สามสิบ อืม สามสิบที่ผ่านมา สามสิบ สิงหา คุณหมอไม่ได้บอกเลยนะว่าจะใส่เชนดึงฟันนะจ๊ะ ไปถึงคุณหมอสั่งให้ผู้ช่วยเอาเชนมาเลยจ้า ใส่ด้านบน แล้วก็ดึงฟันจ้า ดึงไปทั้งสองข้าง ดึงไปยังกรามซี่สุดท้ายเลย แล้วก็ดึงข้างล่าง ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เจ็บมากทุกคน เอาจริงคือ อ่า ขอแก้ไขนะคะ ไปหาคุณหมอเมื่อสามสิบ อ่า กันยา แล้วทีนี้คุณหมอก็ดึงฟันเลย ตอนนี้ตั้งแต่สามสิบกันยาเนาะ อันนี้วันที่สามตุลาแล้วก็คือ อันนี้วันที่สามตุลาแล้วก็คือยังไม่ได้หายปวดฟันเลยนะทุกคน มัน มันเจ็บมาก มัน เวลาพูดมันแบบ น้ำลายมันไหลแบบ มันจะซีดซีดตลอดอ่ะ มันเจ็บอ่ะ เหมือนมันดึงอ่ะ มันเจ็บตั้งแต่ตรงเนี้ยลงมา แล้วก็กราม
เฮ้ยทำไมมีธงไทยด้วยวะ
เหมือนมันดึงอ่ะทุกคน คือเจ็บมาก ใส่เชนมันสวยจริงๆนะทุกคน แต่ว่ามันต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด นี่ต้องกินยาแก้ปวดนะ เอาจริงๆลองไปกินยาแก้ปวดประจำเดือนดูนะ มันทำให้ฟันหายปวดนะ แต่ว่าไม่ได้หายปวดแบบไปเลยนะ มันก็ยังรู้สึกปวดอยู่นะ เอาจริงๆ แต่ว่ามันใส่เชนมันก็สวยนะ แต่มันต้องแลกด้วยความเจ็บปวดอะ